อยเอี่ยมสะอาด พิไลพิลาสะอาดตา น้องคาดูขาว เมื่อไรได้มองหน้าเย็น
รอดอกงิ้วบาน
เมื่อนั้นคงเห็นต้นงิ้วน้ำยาว ได้แต่มองความขาวเจ้าควันตา แต่ไม่กล้าจะมองนาน มันมีใครกันละวะ แฉลบมาให้มอง บ่อยๆ อุบะงามอร่อยนะ จุบจิ้มเปิดยิ้มรอยหวาน แม่เอ๋ยแม่ดอกงิ้วทองพี่ขอแค่มองเท่านั้นน้องครานรอให้ดอกงิ้วบานหล่นลาดิน จะได้ไม่ปีนต้นงิ้ว อะไรกันละวะ แล้วเดี๋ยวต่อด้วยพลอยนางที่อ่างทองนะจ๊ะ เอาไปลองหน้าเวทีอยากเอาไปเหลือเกินแม่จ๋าแต่เรื่องโน้นเรื่องอะไรเรื่องนี้เรื่องโน้นเนาะรู้กันรู้กัน มันมีใครกันละวะ แฉลบมาให้มองบ่อยๆอุบะงามอร่อยนะ จุบจิ้มเปิดยิ้มรอยหวาน แม่เอ๋ยแม่ดอกงิ้วทองพี่ขอแค่มองเท่านั้นน้องครานรอให้ดอกงิ้ว
สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับที่น่ารัก ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง คุณย่าชอบม่วนเด้อค่ะ โอ้ยลูกชายของเราลูกชายคนเก่งของเราร้องเพลงอะไรก็เพราะไปหมดนะคะ รอดอกงิ้วบานนะจ๊ะโอ้ย แอดย่าฟังแล้วนะคะ ฟังม่วนม่วนนะคะเขาเรียกว่าเพราะเพราะนะคะก็เลยมานะคะ ฟังด้วยกันกับแม่แม่ FC แฟนคลับนะคะ ลูกชายแห่งชาติของเราคนเก่งเต้าแว่นเรานะคะร้องเพลงอะไรก็เพราะไปหมดค่ะแม่แม่ฟังไปก็ยิ้มไปนะคะ เพราะมากๆลูกเอ้ยนะจ๊ะ
เมื่อไรได้มองหน้าเย็ น เมื่อนั้นต้องเห็นต้นงิ้วน้ำยาว ได้แต่มองความขาวเจ้าควันตา แต่ไม่กล้าจะมองนาน มันมีใครกันละวะ แฉลบมาให้มอง บ่อยๆ อุบะงามอร่อยนะ จุบจิบเปิดยิ้มรอยหวาน แม่เอ๋ยแม่ดอกงิ้วทองพี่ขอแค่มองเท่านั้นน้องคลานรอให้ดอกงิ้วบานหล่นลาดิน จะได้ไม่ปีนต้นงิ้ว ใครกันละวะ
เพราะมาก
แล้วเดี๋ยวต่อด้วยพลอยจังที่อ่างทองนะจ๊ะ
อืม
เอาไปลองหน้าเวทีอยากเอาไปเหลือเกินแม่จ๋าแต่เรื่องโน้นเรื่องอะไรเรื่องนี้เรื่องโน้นเนาะรู้กันรู้กัน มันมีใครกันละวะ แฉลบมาให้มองบ่อยๆ อุบะงามอร่อยนะ จุบจิบเปิดยิ้มรอยหวาน แม่เอ๋ยแม่ดอกงิ้วทองพี่ขอแค่มองเท่านั้นน้องครานรอให้ดอกงิ้วบานหล่นลาดิน จะได้ไม่ปีนต้นงิ้ว กันละวะ มันมีใครกันละวะ มันมีใครกันละวะ มันมีใครกันละน้อ ละ เอียมซา